วงการติ่มซำต้องสั่นสะเทือน ติ่มซำสูตรฮ่องกงพรีเมียมทุกเข่ง 29 บาท ที่ก้านทองติ่มซำอยุธยานะครับ สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงร้านติ่มซำในอยุธยาแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงร้านนี้ครับ ก้านทองติ่มซำแน่นอนครับร้านนี้เปิดมานานแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าถ้าใครอยากกินติ่มซำสูตรฮ่องกงแท้ๆ แบบที่เราไปเจอในภัตตาคารจีนหรูๆเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าจากนี้ไปเขาจะทำราคาให้เข้าถึงง่ายเพียงเข่งละ 29 บาทเท่านั้น แต่คุณภาพยังคงเดิมนะครับ เมนูที่ร้านก็จะมีทั้งขนมจีบซาลาเปา มันโถฮะเก๋าก๋วยเตี๋ยวหลอด เผือกทอด ของทอดต่างๆ แล้วก็อีกหลากหลายเมนูนะครับ ใครเป็นสาวกติ่มซำต้องดูให้จบ ก่อนอื่นมาดูเส้นทางกันก่อนครับ การเดินทางเนี่ยจากแยกประตูชัยมุ่งหน้าไปเลยนะครับ ทางอ่างเก็บน้ำเจดีย์ภูเขาทองขับไปเรื่อยๆ ร้านจะอยู่ในหมู่บ้านกรุงศรีธานีนะครับ ผ่านป้อมรปภเข้าไปก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือป้ายสีเหลืองๆแบบนี้ จอดรถบริเวณหน้าร้านได้นะครับ หรือว่าจะจอดหน้าเซเว่นก็ได้มีคนคอยบริการเรื่องที่จอดรถอยู่ แล้วก็เดินเข้ามาทางคาเฟ่นะครับ หรือถ้าง่ายๆพิมพ์ก้านทองติ่มซำใน Google Map และตาม map มานะครับ ร้านนี้มีสาขาเดียวตรงนี้ไม่มีที่อื่นนะครับ ที่นี่ก็จะจัดร้านให้เป็นคาเฟ่ในสวนที่ร่มรื่นมาก มองจากภายนอกเหมือนไม่มีอะไรครับ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โหเหมือนหลุดเข้ามาในป่าดิบชื้นเลยนะครับ เป็นคาเฟ่ติ่มซำที่นอกจากมากินติ่มซำอร่อยๆแล้วเนี่ยยังสามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้อีกด้วย ที่นั่งก็มีทั้งโซนด้านนอกและด้านในห้องแอร์ครับ มีโซน pet friendly สามารถนำสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆเข้ามาได้ด้วยนะครับ ที่นี่ขายติ่มซำอย่างเดียวแต่เขาเน้นมากๆ พวกวัตถุดิบแป้งเอยอะไรเอยต่างๆนะครับ ใช้ของนำเข้าจากฮ่องกง แต่ว่าคนกินเนี่ยไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงก็ได้สัมผัสรสชาติความอร่อยระดับภัตตาคารได้ที่นี่ครับ ติ่มซำก็จะเป็นติ่มซำทำสดนึ่งสดตลอดเวลานะครับ ไม่ใช้ของ freeze ทำเองทุกอย่างครับ เชฟเนี่ยจะใช้เชฟฝีมือดีที่เป็นเชฟติ่มซำโดยเฉพาะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับในครัวเขากำลังทำฮะเก๋ากุ้งครับ เชฟติ่มซำที่เก่งๆจะต้องทำฮะเก๋ากุ้งออกมาได้ดีครับ เขาจะใช้มีดนะครับรีดแป้งแผ่นบางๆ ด้วยความชำนาญ แล้วก็ห่อไส้กุ้งจับจีบสวยงาม ตัวแป้งเนี่ยจะให้เนื้อสัมผัสบางใสนุ่มหนึบนึ่งร้อนๆพร้อมทานนะครับ แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยกำลังทำก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยนะครับ ในครัวติ่มซำเนี่ยอุปกรณ์เขาจะแปลกๆหน่อยนะ เราไม่ค่อยได้เข้าครัวติ่มซำเท่าไหร่เลยตื่นตาตื่นใจนิดนึง อย่างตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำก๋วยเตี๋ยวหลอดให้ดูเขาก็จะมีสูตรแป้งของเขาแหละครับ แล้วก็เทใส่ถาดเกลี่ยแป้งบางๆ แล้วนึ่งออกมาก็จะเป็นแผ่นสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ห่อไส้ได้เลยจะเป็นไส้หมูแดงไส้กุ้ง หรือว่าไส้หอยเชลล์ก็ว่ากันไป แต่แป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยต้องทำใหม่ทุกครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะของเรากันดีกว่า 29 บาทนะครับ มีแบงค์ร้อยใบเดียวก็สามารถมากินติ่มซำฮ่องกงได้แล้วนะครับ เริ่มจากขนมจีบเลยก็มีหลายไส้ครับ ทั้งขนมจีบแต้จิ๋ว ขนมจีบหมูฮ่องกง ขนมจีบกุ้ง ขนมจีบเขาแป้งบางไส้แน่นเต็มคำ ส่วนซาลาเปาก็มีนะครับ มีซาลาเปาไส้หมูแดงฮ่องกงเนี่ย อันนี้อร่อยมากนะครับ น่าจะแตกๆแบบนี้ แป้งนุ่ม ตัวหมูแดงก็จะหอมเครื่องเทศนิดๆ แล้วก็นี่เป็นไส้หมูสับที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็มีเปาเผือกลาวา เปาไข่เค็มลาวา พวกลาวานี่ก็ระวังจะร้อนไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไส้ครีม แล้วก็มีเปาลูกส้มด้วยนะครับ หอมส้มมากข้างในเป็นไส้ครีมส้ม พวกซาลาเปาไส้หวานต่างๆเขาก็ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะครับหวานกำลังดีเลยมีมันโถสังขยาด้วยนะครับแล้วก็เมนูนี้คือฮะเก๋ามังกรตับห่านนะครับแป้งฮะเก๋าสีแดงสดใสข้างในมีไส้ตับห่านผสมอยู่ด้วยแล้วก็มีฮะเก๋ากุ้งที่เห็นเขาปั้นในครัวเมื่อกี้นี้เองนะครับฮะเก๋าแป้งดีมากครับแล้วก็จะมีเกี๊ยวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวหอยเชลล์เกี๊ยวผักโขมเกี๊ยวเห็ดนะครับพวกนี้ก็สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็มีขาไก่นึ่งเต้าซี่ที่เปื่อยนุ่มกินง่ายรสชาติดีแล้วก็ซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ก็เปื่อยร่อนดีเหมือนกันนะครับมีกุ้งนึ่งมะนาวกุ้งนึ่งซีอิ๊วกระพงนึ่งมะนาวกระพงนึ่งซีอิ๊วก็มีเสิร์ฟเป็นเข่งนะครับแต่ว่ารสชาติน้ำซีอิ๊วกลมกล่อมมากมีฟองเต้าหู้หมูราดซอสเป่าฮื้อสาหร่ายห่อกุ้งราดซอสเป่าฮื้อกุ้ยช่ายไส้กุ้งลูกกลมๆแป้งบางไส้ดีมากเป็นกุ้ยช่ายที่อร่อยมากร้านหนึ่งที่เคยกินเลยติ่มซำพวกนี้คือ29 บาททุกเข่งนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีบางเมนูที่ไม่ใช่ราคา29 บาทนะครับแต่ราคาก็ย่อมเยาอยู่ดีถ้าเทียบกับร้านระดับเดียวกันนะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งก๋วยเตี๋ยวหลอดหอยเชลล์นี่ก็65 บาทก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง55 บาทแต่เมื่อดูขั้นตอนการทำไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ที่เราให้ดูนะครับว่าเขาพิถีพิถันในการทำแป้งขนาดไหนดังนั้นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเราก็จะมีเสี่ยวหลงเปา135 บาทหากินยากมากนะครับอันนี้เป็นติ่มซำชั้นสูงเลยข้างในก็จะมีวุ้นนะครับนึ่งร้อนๆออกมาเนี่ยมันจะละลายกลายเป็นน้ำซุปอยู่ข้างในรสชาติวิเศษมากเลยครับกันเชียงปูนึ่งมะนาว165 บาทก็มาทั้งชิ้นเลยเป็นกันเชียงปูก้อนใหญ่ๆขนมผักกาดโป๊ยเซียน45 บาทนะครับขนมผักกาดนี่ก็หากินยากแล้วนะครับฟองเต้าหู้ไส้กุ้งทอด65 บาทปอเปี๊ยะกุ้งทอดปอเปี๊ยะเผือกทอดอันนี้45 บาทแล้วก็เมนูนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบหมึกดำ155 บาทนะครับเป็นแป้งผสมหมึกดำด้านในมีกุ้งชุบแป้งทอดนุ่มนอกกรอบในครับแล้วก็มีเผือกทอดด้วย45 บาทนะครับให้ดูเวลาทอดนิดนึงเขาจะต้องยกขึ้นยกลงแบบนี้นะครับมันถึงจะฟูสวยคนทอดต้องชำนาญเลยนะครับแล้วก็มีเกี๊ยวปูชีสก้านทอง45 บาทซาลาเปาไส้ครีมทอด45 บาทแล้วก็จะมีเครื่องดื่มแนะนำนะครับเป็นน้ำเก๊กฮวยที่นี่ต้มดีมากหอมหวานเย็นชื่นใจแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆอีกหลายเมนูบอกได้เลยว่าคนอยุธยาโชคดีมากครับมีติ่มซำรสชาติฮ่องกงแท้ๆอยู่ใกล้ๆแล้วก็เข้าถึงได้ในราคาเริ่มต้นแค่29 บาทเท่านั้นเองมากันได้เลยที่ร้านก้านทองติ่มซำเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ